สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับ โอ้โห เข้าสู่ปีใหม่ใกล้แล้วนะครับ สงกรานต์ตุไทยนะ จะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีเปลี่ยนแปลง ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะรวยมาก บางคนอาจจะเหนื่อย บางคนอาจจะมีอุปสรรคติดขัดนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะครับ คุณจะมีโชคลาภมีเงินมีทองนะ ทั้ง 12 ราศีเนี่ย นะครับ อิทธิพลของดวงดาวที่จะย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวพฤหัส นะครับ คืองี้เพราะฉะนั้นไคลแม็กซ์นะพูด accent ไม่ถูกนะ <laughs> ในช่วงจังหวะนี้นะอาจารย์จะโฟกัสแค่ดาวพฤหัสกับอาทิตย์เท่านั้น นะครับ จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศี จะทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ในชนสา นะครับ มันเข้าเกณฑ์พีควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสารา สุริยาต้องคูอาทิตย์พฤหัส จะเกิดโชคใหญ่ในชนสาสถาผล ลาภผลพูนทวีมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง มีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่มีทางนะครับ จะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเดชอำนาจบารมีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษายน 30 เมษายนนะครับ แต่ละดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยเป็นมหาอุดนะครับ ในวันที่ 13 เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนมันก็กี่วันนะก็ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ตีโดยรวมๆแล้วกันภายในเดือนเมษายน นะครับคุณจะต้องมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นโชคลาภใหญ่เข้ามาเงินทองจากการทำธุรกิจติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะประสบความสำเร็จ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับก็เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ปีใหม่ไทยโอ้โหประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะครับวันมหาสงกรานต์ปี 2567 นะครับปีมะโรงนะครับเป็นวันเสาร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 นะครับในวันนี้ตามปฏิทินเนี่ยนะครับไดอารี่โหรของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ววันนี้ห้ามทำการมงคลเพราะเป็นดีถีมหาสูตรนะครับเป็นปกติมาสอธิกาวาสอธิกะสุริทินเวลา 22:17 น. 24 วินาที เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ชื่อมโหธรเทวีทรงพระรัตทัดดอกสามหาวโอ้โหหาวเดียวก็หลับแล้วนะ แก้วนินรัตเป็นอาภรณ์พัดสาหารเนื้อทรายพาดขวาทรงจักรพาดซ้ายทรงตรีศูล เสด็จสายญาติลืมเนตรมาบนหลังนกยุงนะครับเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1386 วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 02:15 น. 00 วินาที คำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพระราชเทวีและหมู่นางพระสนมราชบริพารจะประกอบไปด้วยสุขและสมบัติทั้งปวงคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นจะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงและจะเกิดโจรผู้ร้ายและจะเจ็บไข้นัก คำพยากรณ์วันเนาปีนั้นข้าวจะตายฝอยจะได้ยินเสียงคนต่างภาษานะครับอาจจะได้ยินเสียงฟุตฟิตฟอร์ไฟดิดิดับบุกอะไรประมาณนี้นะครับหรืออูจีอูจีนะครับนะท้าวพญาจะร้อนใจนะคำพยากรณ์เกี่ยวข้องกับน้ำนักขราชให้น้ำ3ตัวฝนแรกปีมากกลางปีงามปลายปีน้อยแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ5ชื่อวิบัติข้าวกล้าในภูนาจะเกิดกี่มิชาติด้วยแมลงได้ผล1ส่วนจะเสีย5ส่วน เมืองจะเกิดยุทธสงครามอ้าวอีกแล้วเหรอจะประหารชีวิตจะพินาศจากกันจะชิบหายเป็นอันมากนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหาร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเกิดยุทธสงครามโอ้โหเหมือนสมัยตอนนั้นลุงตู่ใช่ไหมปี65ให้คุณดูปี65เลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ FC แฟนคลับของมฤตผาดาวทุกคนประสบความสำเร็จมีแต่โชคลาภเงินทองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในดวงชะตาปีใหม่ฟ้าใหม่คุณต้องมีแต่สิ่งที่ดีนะครับแต่ที่อาจารย์ได้เห็นจากอิทธิพลของดวงดาวแล้วเนี่ยนะ ที่จริงดวงชะตาคุณเนี่ยดี นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยหรือก่อนเมษาที่จะถึงเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีโชคลาภมีความสำเร็จมีเงินมีทองมากมายนะครับแต่พอเข้าเดือนเมษามาแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินมากได้เงินเยอะ นะครับโชคลาภลอยนู่นนี่นั่นแต่ทำไม นะสุดท้ายแล้วเงินมันไม่ค่อยมีเหลือเก็บเลย ผลเปอร์เซ็นต์ค่าตอบแทนต่างๆนะคุณอาจจะมีหนี้สินเยอะหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยมาพูดถึงดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้จะเสริฐในวันที่2เมษายน 2567 เวลา 14:28 น.เนี่ยนะครับ ดาวศุกร์นี้เสริฐเนี่ยเข้าสู่ภพกรรมะตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับถือว่าในเรื่องของ การงานเนี่ยในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่รักในเรื่องของการทำงานมาก นะครับอย่างเต็มที่นะคุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆนะครับหรือเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามานะเป็นความรับผิดชอบของคุณส่งผลให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงดีขึ้น มันต้องมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาครับ ประสบความสำเร็จและดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะมีงานลับๆนะงานอะไรไม่รู้ งานลับๆหรือความเสียหายนะครับเป็นงานของเจ้าชะตาก็ได้ นะครับอย่างเช่นงานลับๆเช่น อะไรนะเจ้ามือหวยนะ <laughs> มือปืนรับจ้างไม่ใช่นะอันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะแต่ว่ามันเป็นงานลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องคืองานลับอื่นๆก็คุณอาจจะไปรับงานอย่างอื่นก็ได้เป็นครูไปสอนพิเศษต่างหากรับเองก็ได้เงี้ยไม่มีปัญหา นี่คือตัวอย่างนะและในเรื่องของบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาใช้การสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานคุณเต็มที่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้งานดีครับไม่มีปัญหาบริวารก็สนับสนุนคุณอย่างมากมาย นะครับช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่รักในการทำงานอยู่แล้วนะและดวงคุณจะต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกให้ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมถุน นะดวงชะตาคุณในช่วงถ้าโดยรวมๆเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่บ้างคือดวงคุณดาวประจำตัวอยู่ภพกรรมะมันมีดาวพระราหูอยู่ด้วยดาวอังคารอยู่ด้วยนะและศุกร์ก็มาในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานเอกสารสัญญารวมถึงเรื่องคดีความต้องระมัดระวังให้ดีคืออาจารย์พูดรวมๆนะ ระวังในเรื่องของคำพูด นะอย่าให้เกิดดีที่สุดนะครับต้องรอบคอบนิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะอันนี้ต่อมามาพูดถึง ดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะอาทิตย์ย้ายเนี่ยเข้าสู่ ราศีเมษนะครับอยู่ในภพลาภะ นะอาทิตย์ย้าย 13 เมษายน 67 เวลา 22:18 น.นะครับอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพลาภะก็จะมาเจอกับดาวพฤหัสในช่วงจังหวะตั้งแต่ช่วง 13 เป็นต้นไปนะครับก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายชาวราศีเมถุนคุณจะได้โชคลาภก้อนโตเข้ามาก้อนหนึ่ง นะครับถือว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นคุณบริหารจัดการให้ดีโชคลาภค่าคอมมิชชั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยโอ้โหอย่างมหาศาลนะครับแต่ทำไมคุณมันไม่เหลือเก็บน้อยเหลือเกิน <laughs> อาจจะลงทุนต่อก็ได้ใช่ไหม อันนี้อะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นอาทิตย์อยู่ภพลาภะนะครับสังคมหรือหมู่คนรอบข้างเนี่ยจะนำสิ่งที่ดีโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตาส่งผลให้เจ้าชะตามีความเป็นอยู่ที่มั่นคงดีขึ้นนะครับต่อมาเลยมาพูดถึงดาวพระเกตนะครับดาวเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ 22 เมษายน 2567 เวลา 14:46 น.นะครับเกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพสู่ภะ นะดวงชะตาคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับต่างถิ่นต่างแดนไกลนะและดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับต้องระวังในเรื่องของคดีอาญาความขัดแย้งนะครับดวงชะตาคุณมักจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นะครับดึงดังนะบางคนชอบในเรื่องของการเผด็จการแล้วคุณมักจะสนใจในเรื่องของของเก่าของโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศิลปะเก่าๆนะครับชาวราศีเมถุนนะคุณมีโอกาสได้รับของดีของแท้ครับเช่นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังหรือได้รับของดี นะครับเป็นมงคลคุณจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับหรือว่าคุณอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้นะครับซึ่งคุณไม่รู้มาก่อนนะหรืออาจจะมีใครให้คุณมาหรือคุณอาจจะไปเช่าบูชาที่ไหนมาอันนั้นเป็นของดีของแท้เป็นของมงคล นะครับและมีโอกาสทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จนะโอเคนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดาวพระอังคารย้ายนะครับอังคารจะย้ายราศีในวันที่ 23 เมษายน 2567 เวลา 17:10 น.นะครับอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพ กัมมะ นะครับคืองี้ดวงชะตาชาวราศีเมถุนเนี่ยนะถ้าคุณคิด จะทำอาหาร นะครับการกินของกินของ ต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับคุณคิดจะเป็นเชฟกระทะเหล็กเชฟกระทะทองแดงเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งหญิงและชายคุณจะเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยที่สุดนะครับในช่วงนี้นะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะอย่างที่บอก นะครับเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะชอบหรือไม่ค่อยจะถูกกับงานนักนะครับหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคด้านการงานนะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องคิดมากคุณจำไว้ อริกัมมะหมายถึงอุปสรรคปัญหาเป็นงานของคุณที่ต้องทำคือความรับผิดชอบ นะครับมันไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคปัญหาเป็นงานของคุณต้องทำให้ดีขึ้น นะครับคุณจำไว้และในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของคำพูดให้ระวังในเรื่องของชู้สาวนะครับซึ่งส่งผลในเรื่องของงานมานะครับก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องชู้สาวก็อังคารราหูครูท่านทักไงอยู่เรื่องงานไงคำพูดก็อังคารกับพุธไง อังคารกับพุธเนี่ยเป็น <laughs> คู่เนี้ยเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดนะคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะด่าคนไม่เป็นใช่ไหมอาจารย์ก็ว่าใครไม่เป็นนะด่าคนไม่เป็นนะ บอบบางเหลือเกินนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์นี่ก็จะย้ายราศีอีกเดินหน้าเสิร์ช ในวันที่ 27 เมษายน 2567 เวลา 6:18 น.เนี่ยนะครับดาวศุกร์นี้เสิร์ชเข้าสู่ภพลาภะ นะครับเป็นประนะในดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจา กับเพศตรงข้ามเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมันจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยชีวิตความเป็นอยู่ดีมีกินมีใช้ นะครับมีเงินมีทองนะสิ่งใหม่ๆหรือเหตุการณ์ใหม่ๆหรือบุตรบริวารจะนำโชคลาภสิ่งที่ดีๆมาให้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีนี้จะย้ายราศีนะครับในวันที่ 30 เมษายน 2567 เวลา 12:45 น.นะครับพฤหัสนี้ย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะครับในดวงชะตาเป็นพินทุบาทนะครับคู่ครองมักพบกับความเสียหายต่างๆนะครับอยู่เป็นประจำและอาจจะส่งผลถึงเจ้าชะตาด้วยนะหรือคนรักคู่ครองใช้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้กับเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน นะครับถ้าในเรื่องของการงานช่วงจังหวะนี้1ปีนะครับชาวราศีเมถุนจำไว้คุณจะต้องอยู่เบื้องหลังในการทำงานถึงจะดี ไม่ควรที่จะออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่ในช่วง1ปีนี้ให้อยู่เบื้องหลังไปเลยอยู่ในออฟฟิศทำงานนู่นนี่นั่นนะครับติดต่อสื่อสารนะโอเคจะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะแล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่จึงจะดีนะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะของชาวราศีเมถุนนะครับ โอเคอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 01:25 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีนภพกัมมะ วันนี้ระวังเรื่องงานให้ดีจะมีปัญหาอุปสรรคมีความเสียหายนะครับและพระจันทร์จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 24 เมษายนนะครับ 67 เวลา 6:21 นาทีอันนี้เพนเนี่ยดีเรื่องไหนโอ้โหปุตตะครับสิ่งใหม่ๆนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆดีมากโอ้ไหลมาเทมานะชาลิติ ประสบความสำเร็จนะ ก็ขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ